ครับ และตราบใดก็แล้วแต่ถ้าทำงาน คนเดียวผู้บริหารมีหน้าที่สั่งอย่างเดียว ไม่สำเร็จครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การทำงานต้องได้ใจคน อย่าได้แต่ฝ่ายเดียวต้อง 100% นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นไปได้ยากแต่ก็มีบางโรงเรียนที่ ประสบความสำเร็จ นะครับนี่ข้อ2ข้อ3สรุปสั้นๆก็คือ การกระทำใดๆก็แล้วแต่ ต้องมีแผนการดำเนินงานที่ ชัดเจน มีการสวอตมีการกำหนดจุดแข็งจุดอ่อนขององค์กร ของบุคคลว่า ในองค์กรเราผู้บริหารต้องมองทะลุทุกคนว่านายกนี้เป็นยังไงบ้าง มีความสามารถด้านไหน ดึงความสามารถเขาออกมาใช้ให้เกินร้อย ถ้าอย่างนั้นโรงเรียน ประสบความสำเร็จแน่นอนครับอันนี้คือประเด็นที่1นะครับ ต่อไปประเด็นที่2นะครับ ประเด็นที่2ก็จะเป็น หลักนะครับหลัก ของฟาโยที่ หน่วยงานต่างๆนำมาใช้ ในการบริหารจัดการ ทั้งภาครัฐและเอกชน นะครับ14ประการนี้ หลักบางข้อ อาจจะไปตรงกับโรงเรียนขนาดเล็ก หลักบางข้ออาจจะไปตรงกับโรงเรียนขนาดกลางขนาดใหญ่หรือโรงเรียนมัธยมหรือองค์กรที่เป็นไม่ใช่องค์กรทางการศึกษา ช่วงแรกครับ จะให้ทาง โรงเรียนที่เป็นถือว่าเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของนครราชสีมา คือโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา ซึ่งจากการศึกษาประสบความสำเร็จ ทุกปี นักเรียนจะได้เหรียญทองระดับประเทศ นะครับ ช่วงแรกครับ4ข้อเรียนเชิญอาจารย์อรทัยหมวดเจริญครับ
ค่ะหลักการบริหารงานของท่านฟาโยข้อหนึ่งที่ดิฉันได้รับมอบหมายก็คือการแบ่งงานกันทำ ก็คือ ถามว่าในการทำงาน โดยเฉพาะโรงเรียนขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดใหญ่พิเศษซึ่งปัจจุบัน มี นักเรียนทั้งหมด 5,490 คน มีครูประจำการทั้งหมด200ท่านมีครูอัตราจ้างประมาณ160ก็รวมเลยประมาณ300กว่าเพราะนั้นในการบริหารงานโรงเรียนขนาดเนี้ย มันจะต้องมีการแบ่งงานกันอย่างชัดเจนไม่ฉะนั้น ความประสบการที่จะประสบความสำเร็จในโรงเรียนค่อนข้างที่จะยากแต่ว่าความเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ขนาดนี้ระบบจะสามารถ แบ่งงานกันได้ชัดเจน ซึ่งในแต่ละท่านก็จะได้รับมอบหมายตามที่เห็นสมควร อย่างท่านผู้บริหารก็จะดูว่า จากการ แบ่งงานอย่างเช่นโรงเรียนอนุบาลก็จะเริ่มตั้งแต่ ผู้บริหารคือท่านผู้อำนวยการแล้วก็มีรอง จริงๆจะต้องมีรองทั้ง4ท่าน หลังจากรอง ลำดับขั้นลงมาก็จะเป็นหัวหน้างาน ต่อจากหัวหน้างานก็จะเป็นหัวหน้าสาระหัวหน้าสายชั้น จึงจะเป็นครูสายผู้สอนที่ทุกท่านจะต้องสังกัด ครูหนึ่งท่านจะต้องสังกัด1สังกัดสายชั้น2สังกัดสาระ3สังกัดคณะสี เพราะนั้นเวลาการแบ่งงานชัดเจนอย่างนี้เวลาปฏิบัติกิจกรรมอะไรก็ตามท่านผู้บริหารจะต้องไม่ต้องลงมาสั่งการให้ครูผู้สอนได้ทำนั้นทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ ท่านผู้บริหารจะสั่งจะ หมายถึงว่าจะมอบหมายภาระงานที่ท่านรอง ท่านรองก็จะมอบหมายภาระงานนำหนังสือแจ้งข้อราชการต่างๆมายังหัวหน้าสายกับหัวหน้าสาระ มันเป็นแบ่งงานกันตามลำดับขั้นถ้าเป็นงานบริหารทั่วไปจะเป็นลงที่สายชั้น หัวหน้าสายชั้นก็จะรับมอบงานจาก รองฝ่ายต่างๆถ้าเป็นงาน บริหารทั่วไปก็หัวหน้าสายชั้นรับไปแต่ถ้าเป็นงานวิชาการหัวหน้าสาระจะเป็นผู้รับงานมาดำเนินการหลังจากหัวหน้าสาระดำเนินรับงานมาแล้วก็จะส่ง ไปยังสายต่างๆอย่างเช่นมีข้อราชการแจ้งว่ามีการประกวด เขียนเรียงความระดับป.3 กับป.6 หัวหน้าสาระภาษาไทยก็จะรับ นโยบายมารับเอกสารหรือรับข้อราชการมาแล้วก็ทำหนังสือแจ้งไปยังสายชั้นป.3 และก็สายชั้นป.6 หัวหน้าสาระในแต่ละสาระก็จะมีผู้ประสานงานในสายชั้น อย่างเช่นผู้ประสานงานสายชั้นป.1 ถึงป.6 จะมีผู้ประสานงานสายชั้นละ1ท่านซึ่งสังกัดในสาระภาษาไทย ดิฉันแจ้งข้อราชการคุณยศวดีวงศักดาซึ่งสังกัด สายชั้นป.6 คุณยศวดีวงศักดาเป็นผู้ประสานงานในครูภาษาไทยป.6 จะต้องถ่ายเอกสารหรือทำข้อราชการแจ้งให้ครูที่สอนภาษาไทยในสายชั้นป.6 ให้รับทราบว่าตอนนี้มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับภาษาไทยอันนี้คือการแบ่งงานกันอย่างชัดเจน ถามว่า แบ่งงานกันชัดเจนตามความถนัดตามความสามารถ ดิฉันมาอยู่โรงเรียนนี้เป็นเวลา 20-30 ปีก่อนที่จะได้รับแต่งตั้งให้มาเป็นหัวหน้าสาระก็เป็นเลขานุการกลุ่มมาตลอด10 ปี 20 ปี เพราะนั้นผู้บริหารก็จะได้สังเกตว่า กระบวนการทำงาน คนนี้คนนี้คนนี้น่าจะได้รับมอบหมายให้เป็นตำแหน่งหัวหน้าสาระอะไรได้ก็จะมีการกลั่นกรองแล้วก็มอบหมายให้เป็นหัวหน้าสาระตามความเหมาะสมและตามความถนัดของแต่ละคน หลังจากที่ท่านได้มอบให้ครูต่างๆ ได้รับนโยบายไปแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าท่าน ฝ่ายบริหารได้มอบได้ตรงกับความถนัดหรือความสามารถ ผลสำเร็จในการทำงานก็จะประสบความสำเร็จอย่างสูงจะเห็นว่า ท่านผู้บริหารที่มาอยู่โรงเรียนอนุบาลก็จะคัดกรอง คนที่จะมาเป็นหัวหน้าสาย คนที่จะมาเป็นหัวหน้าสาระ หลังจากนั้นก็จะได้ ได้ผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ท่านที่ต้องการก็คือคัดกรองคนให้ตรงกับงานตรงกับความสามารถแล้วก็มีจิตวิทยาสูงที่จะทำอย่างไรหัวหน้าสาระจะทำงานได้เต็มที่หัวหน้าสาระทำอย่างไรจะทำให้ลูกกลุ่มทำงานให้เต็มที่ให้กับโรงเรียนนำความสำเร็จมาสู่โรงเรียนได้ ค่ะ อันลำดับที่2ก็คืออำนาจหน้าที่ในความรับผิดชอบหลังจากที่ท่านรองฝ่ายวิชาการฝ่ายบริหารทั่วไปฝ่ายการเงินฝ่ายบุคคลได้รับมอบ หน้าที่ ตามที่ท่านผู้บริหารได้มอบแล้วทุกคนก็ ทำงานตามหน้าที่รับผิดชอบตามที่ได้รับมอบหมาย หลังจากที่รองรับให้ส่งให้หัวหน้าสาระหัวหน้าสาระก็ต้องดำเนินการอย่างเต็มที่เต็มความสามารถเต็มเวลา ทำงานให้แก่โรงเรียน ไม่ว่าจะหัวหน้าสายชั้นหรือหัวหน้าสาระหรือครูผู้สอนที่สังกัดในสายและสังกัดในสาระก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ จะเห็นว่าใน ถึงแม้ว่าจำนวนนักเรียน 5,490 คนเนี่ย ท่านจะเข้ามาในโรงเรียนบาลจะไม่เจอว่าชั่วโมงนี้เด็กจะไม่ได้เรียน เพราะกระบวนการของโรงเรียนอนุบาล ถึงแม้ว่าท่านผู้บริหารจะไม่อยู่จะไปราชการจะไปไหนก็ตามหัวหน้าสายชั้นดูแลหัวหน้าสาระดูแล ครูแต่ละท่านที่เป็นครูประจำชั้นดูแลเด็ก ครู ที่ไม่อยู่วิทยาศาสตร์ครูต้องไปอบรมสัมมนาหัวหน้าสายชั้นต้องบริหารให้ได้ว่าครูท่านนี้ไม่อยู่ในวันจันทร์หัวหน้าสายชั้นต้องจัดครูมาแทนในชั่วโมงนั้น เพราะฉะนั้นเด็กจะได้เรียนทุกชั่วโมงเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบ ของการทำงานก็จะมีความรับผิดชอบสูงในการ ทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ ท่านผู้บริหารได้มอบให้อีกข้อหนึ่งก็คือในเรื่องระเบียบวินัยการอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมากของโรงเรียน ซึ่งมีบุคลากรจำนวนมาก 300-400 ท่านเนี่ยรวมทั้งนักการภารโรงก็ถึง400ท่าน แต่ถามว่าทำไมถึงอยู่ได้ ด้วยอะไรถึงอยู่ได้โรงเรียนอนุบาลอยู่ได้ก็คือมีระเบียบวินัยที่เราตกลงร่วมกัน ในการตกลงความมีระเบียบวินัยในการตกลงร่วมกันเนี่ย เราจะอิงกฎระเบียบของทางราชการเป็นหลัก ต่อจากนั้นเราก็จะมาประชุม กลุ่มย่อยส่วนใหญ่เราจะประชุมกลุ่มย่อยซะก่อนอย่างเช่นประชุมหัวหน้าสาระประชุมหัวหน้าสายประชุมหัวหน้าคณะสีหัวหน้าคณะสีทั้ง5คณะหัวหน้าสายทั้ง8สายแล้วก็หัวหน้าสาระทั้ง8สาระ จะมาประชุมร่วมกันว่ากติกาของเราจะทำอย่างไรการมาโรงเรียนจะมาอย่างไรเวลาเท่าไหร่เราควรมาเวลาเท่าไหร่และการแต่งกายอย่างเช่น จันทร์ถึงศุกร์เราจะตกลงร่วมกันว่าวันจันทร์เราแต่งชุดข้าราชการวันที่2เราแต่งชุดประจำของโรงเรียนนี่คือข้อตกลงที่ทุกคนสะท้อนขึ้นมาจากคุณครูผู้สอนส่งมายังหัวหน้าสายชั้นส่งมายังหัวหน้าสาระ ทุกท่านที่รับ เสียงสะท้อนมาจากครูก็มาประชุมร่วมกันหาข้อตกลงว่าอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะในที่สุดก็ได้ข้อตกลงที่ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียนในเรื่องต่างๆที่เรามีวินัยอยู่ร่วมกันก็คือเราต้อง ได้รับ การยอมรับ ในโรงเรียนร่วมกันนะคะในสถานศึกษาร่วมกัน เป็นข้อยุติที่ดีที่เราตกลงกันได้ด้วยดีแล้วทุกคนก็ยอมรับ ในข้อตกลงที่เราเสนอกันขึ้นมานะคะ เรื่องที่4ก็คือเอกภาพในการบังคับบัญชา หลักการนี้ก็คือผู้ใต้บังคับบัญชาคนหนึ่งเนี่ย จะต้อง ฟังหรือรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาเพียงผู้เดียว อย่างที่โรงเรียนเนี่ยมีครูจำนวนมากจริงๆแล้วคือเราจะรับคำสั่งหรือ ข้อราชการหรืออะไรต่างๆที่ผู้บังคับบัญชาจะสั่งเพียงผู้เดียวแต่หลังจากสั่งแล้วน่ะ ฝ่ายต่างๆจะต้องแจ้งมีข้อราชการแจ้งอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นเรารับฟังจากท่านผู้อำนวยการเพียงท่านเดียวก็จริงอยู่แต่ทั้ง 300-400 ท่านจะไม่สามารถมารับฟังทั้งหมดได้ก็คือได้ถ่ายทอดกันตามลำดับขั้นลงสู่รองลงสู่สายชั้นลงสู่สาระ สุดท้ายจะเป็นครูผู้ปฏิบัติได้ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านผู้บังคับบัญชา ที่โรงเรียนจะมีการประชุมทุกสัปดาห์ค่ะ ทุกวันพุธที่โรงเรียนก็จะเรียกว่า Morning Talk ท่านผู้บริหาร จะต้องประชุมหัวหน้าสายหัวหน้าสายชั้นหัวหน้าสาระแล้วก็หัวหน้าคณะสีแล้วก็เขาเรียกว่าคณะกรรมการบริหารโรงเรียนทุกวันพุธเราจะต้องร่วมประชุมตั้งแต่ 7 โมงถึงเที่ยงเป็นงานข้อราชการทั่วไปส่วนบ่ายโมงจะเป็นข้อราชการที่เป็นงานวิชาการเพราะฉะนั้นในวันพุธเนี่ย ครูที่เป็นหัวหน้าสายหัวหน้าสายชั้นหัวหน้าสาระหัวหน้าคณะจะไม่มีชั่วโมงสอน มีข้อราชการอะไรที่เราปฏิบัติมาในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีข้อราชการอะไรกิจกรรมอะไรที่เราจะปฏิบัติในสัปดาห์ ต่อไปเราก็จะมาหารือกันว่าวันนี้ได้ไหมเวลานี้ได้ไหมทุกสายชั้นลงมาได้ไหมคือหารือจนกระทั่งได้ข้อยุติแล้วเราจึงจะปฏิบัติร่วมกันโรงเรียนอนุบาลจะทำเช่นนี้ค่ะ
ครับขอบคุณ อาจารย์อรไทยนะครับก็ได้อภิปรายหลักของฟาโยไป4ข้อ เริ่มแต่หลักการแบ่งงานกันทำก็ชัดเจนนะครับ เสร็จแล้วก็มาถึงอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบ ครูเราถ้ามีจรรยาบรรณและไม่ต้องไปนิเทศกำกับติดตามมากนะครับรู้บทบาทหน้าที่ตัวเองข้อนี้ก็ชัดเจน ข้อ3มาก็เป็นกฎระเบียบวินัย นะครับทุกคนปฏิบัติตามกฎผู้บริหารก็ไม่ปวดหัวนะครับบริหารแบบสบายใจ เรียกใครใช้งานก็ง่ายนะครับข้อสุดท้ายเพิ่งจบไปเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นความมีเอกภาพในการบังคับบัญชา ต้องยอมรับซึ่งกันและกัน วัยวุฒิคุณวุฒิ สายการบังคับบัญชา นะครับคนไทยเราเรื่องนี้ชัดเจนอยู่แล้ว นะครับนี่คือหลัก4ข้อแรกของฟาโย รวมทั้งยกตัวอย่างประกอบจากโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา4ข้อต่อไปนั้นจะเป็นหน้าที่ของ คุณเฉลิมชัยคมใส นักวิชาการประจำอบต.พลกลัง นะครับ อบจ.นครราชสีมา นะครับ4ข้อนะครับ4ข้อสั้นๆนะครับยกตัวอย่างประกอบบ้าง เชิญครับคุณเฉลิมชัยครับ
ครับ ขอบคุณครับ